พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
มาดูมารยาทชาวพุทธกันนะครับ มารยาทชาวพุทธและการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระสงฆ์ที่นักเรียนควรรู้และปฏิบัติให้ถูกต้อง มีดังนี้นะครับ การถวายของแด่พระภิกษุ การถวายของแด่พระภิกษุ เรียกว่าการประเคน สิ่งของที่ถวายต้องเหมาะสมและจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของพระภิกษุ เช่น เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ยารักษาโรค วิธีการประเคนหรือถวายแด่พระภิกษุนั้นต้องทำไปด้วยความเคารพ ทั้งกายและใจ โดยมีแนวปฏิบัติดังนี้นะครับ ผู้ชายนั่งคุกเข่าบนส้นเท้า ปลายเท้าตั้ง ยกสิ่งของนั้นด้วยมือทั้งสอง ส่งสิ่งของให้ถึงมือพระผู้รับประเคน เสร็จแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์ ผู้หญิงนั่งพับเพียบหรือนั่งท่าเทพธิดา ยกสิ่งของนั้นด้วยมือทั้งสองข้าง ประเคนโดยวางบนผ้าที่พระสงฆ์ทอดออกมา หรือผ้ารับประเคน เสร็จแล้วกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับ การปฏิบัติตนขณะฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการสร้างบุญตามหลักของบุญกิริยาวัตถุข้อหนึ่งคือธรรมสวนะไมยหมายถึงบุญสำเร็จจากการฟังธรรม นักเรียนครับ ในการแสดงธรรมของพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ เราในฐานะชาวพุทธควรปฏิบัติตนด้วยความเคารพในธรรมของพระพุทธเจ้าที่พระสงฆ์นำมาแสดง และเคารพในพระสงฆ์ที่เป็นสาวกผู้นำธรรมของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่โดยฟังธรรมด้วยความเคารพ ไม่พูดคุยกัน หรือแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม ตั้งใจฟังและจดจำหลักธรรม เพื่อนำไปเป็นแนวปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติตนตามแนวทางของพุทธศาสนิกชน เพื่อประโยชน์ต่อศาสนา นักเรียนครับ คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ในฐานะพุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธาและยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา จึงต้องเคารพบูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และองค์กรในชุมชนที่เราอยู่อาศัย เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขตามแนวทางต่อไปนี้นะครับ 1. การศึกษาหลักธรรมคำสอนเพื่อให้เข้าใจได้อย่างถูกต้อง 2. ปฏิบัติตามหลักธรรมที่ได้ศึกษามาให้เกิดประโยชน์ 3. ช่วยรักษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง 4. ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานะครับ